โ,โคบอนเ็นทีคุณงบไอซ้อมันสีกูนะเฮ้ยคำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้นโดยเฉพาะคนที่มีภาระรทางด้านการเงินไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตามเด็กที่มีอายุต่ำกว่า18ปีไม่ควรรับชมเงืองักมันเป็นเงืองักอเงืองักมันเป็นเงืองักมันเป็นงืองัก,งงก,งงกตุ้ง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 ตุตเช้สี่มันต้องทอน โอเคเมื่อกลับสวัสด,ดีเมื่อวนที่นะทุกคนด้วยนะครับผมนะวันนี้ก็อยู่ในน้าแกงหงอเงินปาร์ตี้ของเราในบะ้านสายตีว่างไงจะบผมเมาเกมมาจาัดก,กันดีกว่าบอกเนี่ยตอวันทีท่5ใสเ่เบ็ดค่าไปก่อนนิดนึงงานไม่มไเอาอนะไรตัวเนื้องานโอเคโยมาสองกลุ่มสองกลุ่มก็ร้านไปมื้อสวยงามมากแหลมแท้ใส่ที่มันมีมีไมโครโฟนเจ้าไมโครโฟน ว้สีเป็นไอ้เขียวไอ้เขียวกัเตอรีสอต้องโยนมาดอกนี้อะลรมาต้อยสีเป็นตัวอะไรครับผมดิสดิสแฮนดิสโอเคบุ๊คเปนงวหนึ่งสามสามหนึ่งหมาใส่เป็นสิต้อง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 ไอ้แดงมีไว้สีแดงคือไว้์นะเพ่อนสีเขียวคือตัวที่มันจะตนครับสีเหลืองคือร้านนะท่านไปเอาตัวพวกเคเคิวออกไปนะขาไปพี่นะ เอาเจได้ต oh. uh, oh. oh. okay. Mu IR ังบอลตง์บอลตบองอังเอ้ยฟังห้าอย่าว่าอย่าว่าลูกเคลูกเก้วยี่มีน้าตอเ้ยว่าอีกแล้วกูจะหมดอูกมีิูฟันมีเคู้สองแถวสวยงามมรรันแม่ร้านใหม่เบือรันนะไปหนึ่งเด้สวยงามใหม่เบื้องหลังไหลเบลราวแต่ป็นตัวรัชาดิสโก้ดิสโก้โอ้โหสามาดิสโก้ นีโกดองหนี้โกมาแปดร้อยว้าวจ้าไหล,ลไปแล้วไหลไปแล้วถึงไหมจ้าต,ต,ตื่นลูกตื่นลืมตาฉันเมามไม่ถึงเท่าไรจะประมาณหนึ่งสิบจ้ามาครับผมขอเป็นนักสิทเลยกันอย่าพูดว่าม,ำมดำเองไอเหลือดไอเหลือดมันเป็นนักจูดูของเก่าป่าเปล่าไอเกียว,ยวมันเป็นนักจริงไอเกียวมาแทน เป็นตัวอะไรนะโมพุทศายะนะมะอาภูเด็กเป็นตัวอะไรดีโกดอกนี้ไฟพันเจ็ดโอไบโกเต็มก่อนแล้วเริ่มลึกไปจ้ะตื่นมาเลยไม่ตื่นโอ้ยไฟพันเกา้าเฮ้ยมันเกิดยังกับความฮักเขาบังขอใส่แหวนติบเลยไปเต็มเหลืองเต็มเหลืองหมูแต่มันทำไม่ได้ มันทำไม okay. ่ได้ไอเลือดกี่แดงโอเคหลายไปเหลาเออห้างเลยครับผมไว้กูยังอยู่แล้วไงจ๊ะลูกจ่านีเยอะมากไปเลยไอแดงน้ำมันฟังหน่อยเด็ดฟันแตกเป็นตัวอะไรมันคืออะไรมันคืออะไรอย่างนี้ถึงแน่นอนถึงแน่นอนว่าโอเคเรียบร้อยครับตื่นเรียบร้อยมาตีลามาตีลากูถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้วแตกครับเข้าไปก่อนเด้วยล่ะ อ๋อบ้านบอานบานบ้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 าครอานบ้าน้านบ้านบ้าปแล้วครับผามาคบณาบ้านบ้าน้านบ้านมานบล้านบ้าหล้าน้นบน้นบนบ้บนี้านบานบ้านนบ้นบ้า้าานนมันบูดีบ้ไปจ้นบ้เอบไหนบา้าหยนบ้นน้้า้หน้า แจกเป็นไมโครโฟนมาดอนนี่นี่ขอคุณนะมาต้อนบันเลย <c oughs> ล่าไม่หลอกมีไมโครโฟนเต็มที่คุณลบไปสองพันสี่คุณนะเฮ้ยไหลไปพื้นไหลไปลาวอาตาตาบาไฮวุ่นยุ่งไปรวมไปไปโยนไปไป,อไป,อไไป,ไปขออีกดิสโก้โอ้โหที่ขอสสามจาโยนมาดอกนี้มาบอลทีเดียวอุ้ยแถมมาสองมันแปด โอ้ไม oh ่รอดเกือเชื่อก mm ูเ hmm. ลิกแล้วครับผมเท่าไรมาก้าวันห้าโอ้เคพอเลิกกับื้นครับรีอมไรมาที่มาหมื่นสองนะเมื่อสุดยอดในกด้วจะทำถองถุงกินนะถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดซับสไคร b ์กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งจะนด้ด้วยนะครับผมไปเจอใหม่ในคคิดหน้าแล้วกันนะไปบ้า